ไปเราจะเล่า feeling ตอนขี่ไปแล้วกันนะผมว่าใส่กันสะบัดแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมโอ้แฮนด์โคตรนิ่งอ่ะจริงๆแฮนด์นิ่งมากโอ้ทางตรงนี้ก็เสร็จผมสิครับ โอ้ ว้าว แรงจริงๆ โอ้ถ้ำธนุนไม้ my god คอยสิไปได้บ่ โอ้โหฟ้ากิ้งนาย <laughs> ไอ้เหี้ย ลงตรงนี้ได้ไหมวะ มันจะคิดไหมวะ คงไม่คิดหรอกนะ เย็ดเคโอ้โห ไปเราจะเล่า feeling ตอนขี่ไปแล้วกันนะผมว่าใส่กันสะบัดแล้วมันเป็นยังไงนะครับผม ถนนไม่ดีจริงๆโอเคแหละ ได้เวลาทดสอบ <laughs> ไม่ขอทดสอบแบบนั้นในคลิปที่แล้วนะ โคตรเสียว เราเวลาเราขี่นะผมเราก็จะปรับไว้ที่ เพิ่มขึ้นหน่อยนะผมอันนี้มันเป็นตัว S เราถ้าตัว S อ่ะหรือปรับต่ำสุดเนี่ย คือให้มันแบบเหมือนเดิมอ่ะแล้วหมุนไปทางนี้นะผมถ้าเราหมุนไปทางนี้ปุ๊บหมุนไปทางนี้แปลว่ามันให้มันแข็งลงเออกูอธิบายใช่ไหม เขาจะทำสะพานใหม่อีกแล้ว โอ้ยผมก็ลืมว่าผมไม่ได้มานานผมไม่รู้มันแคบกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย จำไม่ได้จริงๆลืมหมดเลย เนี่ยเราขี่ทางตรงเราก็จะปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มัน ผมไม่รู้ว่ากี่กิกอ่ะ แต่ผมปรับไว้ความตามความรู้สึกตัวเองว่าเออมันโอเค เนี่ยมันหนืดๆเนี่ยให้มันแข็งๆอ่ะ หนืดๆก็พอแล้ว ถ้าปรับแข็งมากผมเสียวมันล็อกนะ ยังไม่เคยลองแต่ บอกเลยว่าถ้ามีการสะบัดแล้วมันติดแล้วมันอุ่นใจกว่ากว่าไม่มีนะครับผม แต่เวลาเลี้ยวนี่ต้องอย่าลืมตัวนะครับว่าเราปรับแข็งมาแต่ไกลแล้วมันมาเลี้ยวเลี้ยวอยู่ดีเลี้ยวทางแคบแบบ เวลากระชั้นชิดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยล้มแน่นอน โอ้โหมาทางนี้ สุดยอดจริง ถนนยังไม่เสร็จนี่หว่า ถ้าใครจะมาทางตรงนี้ผมบอกเลยถนนยังไม่เสร็จนะครับผม มันก็จะต่อคิวยาวอย่างนี้แหละ มันแบบเสียงมันท่อมันแบบมันฟื้ตุ้ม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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันดังว้าว แล้วมันดัง ตุ้ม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 ผมมันใจหายเลยนะ
อ๋อเอาไงนะผมในเรื่องการสะบัดเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังเนาะว่าการใช้งานระยะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งปี สองร้อยโลสามร้อยโลแล้วกันโอ้ทางตรงนี้ก็เสร็จผมสิครับ ตรงดีจริงๆมันเลี้ยวเข้าซอยตรงนั้นได้ไหมวะ มันเลี้ยวเข้าทางเอ่อเล็กๆได้ไหมผมขี้เกียจเข้าไปขี้เกียจตรงยาวจริงๆมันอ้อมมากเลยอืม มันอ้อมจริง มันน่าจะไปได้แหละเดี๋ยวผมขี้เกียจตรงยาวนะผู้ชมนะ หรือจะไปชมบรรยากาศสวยๆดี เราก็มันก็สี่โมงอ่ะ เสร็จพอดี ฟีลลิ่งมันก็เปลี่ยนจากเดิมนะถ้าจะใส่กันสะบัดนะผมก็ไม่เคยใส่กันสะบัดเนาะไปทางตรงก็ได้วะ แต่มันอ้อมไกลชิบหายเลย เสียดายว่ะ ทางนั้นเราเคยไปเล่นกับไอ้ไอ้เพื่อนนะตอนก่อนนะ ตอนนี้ไม่ได้มันไม่มาละ ไปตรงก็ตรง โอ้โห หมอกกองกองอากาศถูกใจสิ่งนี้ ต่อให้มันทำถนนแบบใหม่ก็เถอะผมผมก็เสียวเหมือนเดิมอ่ะจริงๆ ไปแล้ว ยืนพื้นร้อยยี่นิ่งๆ โอ้ สุดเกิน ทางมันสวยขึ้นเยอะเลยนะ มันกว้างอ่ะมันเคลียร์สายตาดีอ่ะดูเนี่ย สักหน่อยเป็นไรวะ โอ้ โอ้ my god มันนิ่งมากเลยผม ผมไม่ได้ตอแหลนะคือแบบไอ้เหี้ย จากความรู้สึกได้เลยว่าหน้ารถมันมันมันแข็ง หน้ารถผม ซี บี อาร์ จากที่แต่ก่อนนั้นเราขี่ทางตรงมาแบบ ด้วยความเร็วที่มันหนึ่งร้อยขึ้นร้อยอัพใช่ไหม เราจะสังเกตได้ว่าเออ หน้ามันจะเริ่มมาเบาอ่ะมันจะเริ่มแบบ มีอาการแบบสายๆเมื่อเจอลมแรงๆนะครับผมแต่ ในเมื่อผมใส่กันสะบัด Racing Boy มาเนี่ย ไอตัวแฮนด์ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันแข็งขึ้นมันหนักหน่วงแบบมันมีความหนักในแฮนด์มากขึ้นจากเดิมที่ไม่เคยใส่นะครับผม ผมรู้สึกได้เลย นะครับผม เออมันก็ดีนี่เองที่คนเขาติดกันสะบัดกันนะผม มันดีอย่างนี้นี่เองนะผม คือใครที่ขับรถบิ๊กไบค์นะก็ ลองไปเลือกซื้อกันสะบัดได้ที่ตัวเองถูกใจหรือชอบเลยนะผม จะแบรนด์ไหนก็ ไม่ต่างกันมากนะครับผมอยู่ที่คุณภาพว่าเออเป็นของแท้ถ้าสินค้าแท้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีดีทุกอย่างนะผม ดีกว่าไปซื้อของก๊อปนะผมใครไม่ซื้อของก๊อปแล้วไม่มีแกนหนืดนะ ผมก็ไม่รับประกันว่าเออมันมีช่วงที่เราสะบัดจริงแล้วมันจะอาจจะล้มก็ได้นะผมว่าอาจจะแข็งช่วงที่เราแบบแฮนด์เรามันบิด สะบัดไปแล้วอ่ะมันจะกลับมาไม่ได้นะผมนั่นแหละผมถึงไม่ไม่แนะนำไม่ใส่ของปลอมนะผมพวกของ safety เลย พวกเบรกเอยพวกผ้าเบรกปลอมพวกอะไรที่เกี่ยวกับการ support เกี่ยวกับรถน่ะ ที่มันดูแลรถน่ะ ที่มันช่วยรถน่ะเออผมไม่อยากให้ใส่เลยเฮ้ยเขาฉุกเฉินว่ะ ต้องระวังนะถ้ามีไฟฉุกเฉิน โอ้ทางไม่โคตรเคลียร์ ได้คุยกันยาวๆเลยทีนี้ผมบอก ไอ้สัตว์เกียร์ว่าว ไอ้เหี้ยมาว่าวเกียร์ห้าเฉย เตะเบาเกินเมื่อกี้ นั่นแหละครับ ก็ตามที่ว่านะครับผม ของ support ทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะที่มัน support ตัวเราทั้งตัวรถได้เนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ของแท้นะครับผมเพราะมันดีต่อรถ จากประสบการณ์ผมนะแม้แต่เรื่องหมวกกันน็อกนะครับผม แม้แต่ถุงมืออะไรพวกนี้เลย มัน support หมดถ้าเป็นของแท้สินค้าแท้มันรับประกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้ว สุดยอด ไม่โอ้โหแฮนด์โคตรนิ่งอ่ะจริงๆ เนี่ยแฮนด์นิ่งมาก นิ่งสุดๆ ผมอยากลองดูเหมือนกันว่า เกียร์หนึ่งมันจะร้อยเปล่า ว้าว แรงจริงๆยังแรงเหมือนเดิมนะลูกรัก ลูกรักยังแรงเหมือนเดิม <laughs> เอาพวกขำๆก็พอนะอย่าไปจริงจังกับการยกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกดราม่า รถข้างหลังไม่มีแล้วผมบอกไปก่อน <laughs> ไป โอ้ยถึงสี่แยกสักทีเว้ย พูดเพลินไปหน่อย นี่เราก็ปรับ ถ้าเราเจอถนนที่ไม่ดีหรือเราขี่ตรงๆยาวๆก็ปรับอย่างนี้เลยให้มันหนืดๆหน่อยนะผมแต่ว่าผมส่วนตัวผม ปรับไว้แค่แบบระดับกลางก็พอแล้ว อืมมันแล้วแต่คนชอบนะว่ามันจะแฮนด์ช่วงแฮนด์เรามันต่างกัน แต่ขี่เลี้ยวหน่อยก็ ปรับต่ำสุดนั่นแหละดีสุดแล้วเมียนเดี๋ยวล้มแปะไอ้เหี้ยผมงงเลยเปิดโค้งมาปุ๊บแม่งผมว่าผมแบบ ผ่อนช่วงเนี่ยถนนไม่ดีตรงเนี้ยผมผ่อนพอดีไงแต่มันสะบัดเฉยนี่นี่นี่ ตอนเราเข้าโค้งมาตอนเหตุการณ์เราจำได้เลยเข้าโค้งมาปุ๊บ กูไม่ได้เชิงเข้าโค้งหรอกนี่ออกตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยมาสะบัดตรงเนี้ยโอ้โหเรียบร้อย แต่ทางมันก็ไม่ดีจริงไง ไปแล้วทางนี้ขอแก้มือหน่อย ไม่กล้าขี่เร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่กล้าหมดปอก ขี่ธรรมดาพอแล้ว แต่มันนิ่งจริงอ่ะเออมาดูความดูดูแฮนด์ผมเนี่ยท่านผู้ชมคือแบบนิ่งมาก นิ่งสุดๆนี่ขนาดปรับไว้กลางนะ รถลุงมีความมั่นใจอ่ะนี่เจออย่างเงี้ยเห็นไหมเจอเมื่อกี้นิ่งเลยนิ่ง เจอหลุมเมื่อกี้แบบนิ่ง จริงๆ ขออนุญาตดันนะผม พาวาร์ป วันนี้ก็มามาใส่แบบเร็วๆหน่อย ไอ้บอกเวฟนี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไข่วะไอ้เหี้ยเวฟนี่หว่าเออ มันจ้องหน้ามาสักห้าวิสิ <laughs> เอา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  ย้อนสอนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ว่าอยู่ทำไมแล้วส้มมันคุ้นๆจังเลยนะ <laughs> ไปโอ้มือชาเลยมือโอ้โหฟันมาแต่ไกล มือชาเฉยอะครับอืม ไม่ไม่ไม่เลี้ยวแล้วขี้เกียจเลี้ยวจริงๆจอดนี่ดีกว่า โอ้ยพักพักพักขอพักแล้วกัน โอ้ยเมื่อยจริงๆ